วัยสูงอายุนั้นเป็นวัยที่ร่างกายเสื่อมโทรมในหลายด้านมีปัญหาสุขภาพและโรคประจำตัวต่างๆ มากมาย ในการป้องกันและบำบัดรักษาโรคผู้สูงอายุนั้นนอกจากยาแผนปัจจุบัน ซึ่งต้องนำเข้ามาจากต่างประเทศเป็นจำนวนเงินมากมายและสมุนไพรจำนวนมากสามารถใช้ทดแทนได้ดีและใช้กันมาแล้วว่าหลายชั่วอายุคน ผู้สูงอายุมักประสบปัญหาเกี่ยวกับโรคกระดูกพรุนเนื่องจากเซลล์ของกระดูกมีการสลายมากกว่าการสร้าง โรคกระดูกพรุนพบในหญิงมากกว่าชาย การสูญเสียแคลเซียมที่กระดูกทำให้ความแข็งแรงของกระดูกลดลงกระดูกหักง่าย การได้รับแคลเซียมที่เพียงพอจะช่วยเพิ่มความแน่นของกระดูก ดังนั้นผู้สูงอายุควรได้รับอาหารที่มีแคลเซียมเพียงพอ เรามาดูรายละเอียดของสมุนไพรแต่ละตัวกันดีกว่านะคะ ตัวแรกนี่เลยค่ะยอใบยอมีแคลเซียมสูงประมาณ 469-841 มิลลิกรัมต่อน้ำหนัก 100 กรัม ใบใช้ประกอบอาหารเช่นห่อหมกแกงอ่อมเป็นต้น สรรพคุณทางยา ใบอ่อนมีรสขมใช้เป็นยาลดความร้อนในร่างกายแก้ไข้บำรุงธาตุแก้ท้องร่วงในเด็กแก้เหงือกปวดบวมปวดข้อได้ค่ะ ตัวต่อมา ช้าพลู ใบช้าพลูนิยมใช้เป็นผักรับประทานกับเมี่ยงคำส้มตำข้าวยำและใช้ทำแกงเลียง ในใบประกอบด้วยแคลเซียมในปริมาณสูงประมาณ 600 มิลลิกรัมต่อน้ำหนัก 100 กรัม และยังพบธาตุฟอสฟอรัสเหล็กและวิตามินต่างๆ ใบช้าพลูมีปริมาณสารออกซาเลตค่อนข้างสูง จึงไม่ควรรับประทานเป็นประจำนะคะ สรรพคุณทางยา ตำรายาไทยใช้รากใช้ใบช้าพลูเป็นยาขับลม ทั้งต้นใช้ใบขับเสมหะ รากและผลใช้รักษาบิด ใบมีรสเผ็ดเล็กน้อยใช้แก้ธาตุพิการบำรุงธาตุคุมเสมหะให้ปกติแก้จุกเสียดค่ะ มะขาม ฝักมะขามอ่อนมีแคลเซียมสูง ในการนำมาใช้ทำอาหารใช้ยอดอ่อนใบอ่อนดอก ฝักแก่และฝักอ่อนของมะขามเปรี้ยวเป็นอาหาร ยอดอ่อนใช้ปรุงแกงดอกใช้ยำ ส่วนฝักอ่อนใช้ตำน้ำพริกเนื้อในฝักแก่มีรสเปรี้ยวเปรี้ยวอมหวานหรือหวานขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ รับประทานเป็นผลไม้หรือใช้ปรุงแต่งรสเปรี้ยวในอาหารค่ะ สรรพคุณทางยา มะขามเปียกใช้เป็นยาระบายอ่อนๆแก้ไอขับเสมหะ ฝักอ่อนมีแคลเซียมและวิตามินสูงบำรุงกระดูกและช่วยป้องกันเลือดออกตามไรฟัน แค ดอกแคมีแคลเซียมสูงนิยมนำมาลวกเป็นผักจิ้มน้ำพริก ดอกแคยังนิยมใช้ปรุงอาหารเช่นแกงส้มและใช้ลวกเป็นผักจิ้ม สรรพคุณทางยา ยอดอ่อนใช้รับประทานแก้ไข้หัวลม ไข้ที่เกิดขึ้นเมื่ออากาศเปลี่ยนแปลง ส่วนเปลือกต้นมีรสขมฝาดใช้แก้ท้องเสียและน้ำต้มเปลือกใช้ล้างบาดแผล ตัวสุดท้าย ผักกระเฉด ใบและลำต้นที่แก่นวมออกแล้วใช้รับประทานเป็นผัก ใช้ปรุงเป็นอาหารเช่นแกงส้มและยำต่างๆ ต้นสดมีโปรตีนสูงและมีแคลเซียมสูง สรรพคุณทางยา ผักกระเฉดมีรสเย็นช่วยบรรเทาความร้อน ใช้ดับพิษร้อนถอนพิษไข้ถอนพิษยาเบื่อเมาช่วยบำรุงกระดูกเนื่องจากมีแคลเซียมค่อนข้างมาก เห็นไหมล่ะคะว่าพืชผักสมุนไพรใกล้ตัวมีประโยชน์มากเลยทีเดียวค่ะ มาใช้พืชผักสมุนไพรทำอาหารเพื่อสุขภาพสำหรับคนที่คุณรักกันดีกว่าค่ะ ฝากกดติดตามแชร์ความรู้ดีๆให้เพื่อนกันด้วยนะคะ